ถูกใจหนูโตไปหนูอยากเป็นอะไรอ่ะ
หนูอยากเป็น หนูอยากเป็นเครื่องบิน
หนูอยากเป็นเครื่องบินเหรอ อ้าวเป็นยังไงอ่ะเป็นเครื่องบินอ่ะ
เป็นอย่างนี้
อย่างเงี้ยเหรอ เขาเรียกว่าคนขับเครื่องบินนะไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องบินเป็นเครื่องบินมันเป็นโลหะเป็นสิ่งประดิษฐ์ หนูอยากเป็นนักขับเครื่องบินใช่ไหมลูก อ่ะงั้นตอนนี้หนูยังไม่โตงั้นถ้าโตไปหนูหนูเป็นคนขับเครื่องบินให้ได้นะ เล่นเป็นไหมเนี่ย
เล่นเป็น
ไหนเครื่องบินเล็กๆเนี่ยมีปุ่มกดสองปุ่มเนี่ย อ่ะกดดิ ว้าไปแล้ว ปิดดิปิดอ่ะกดอีกทีนะ กดอีกที เออไหนก็ปิดแล้วนะเห็นไหม อ่ามาเล่นกับแม่ อ่าตรงนี้อ่ะตรงนี้ ว้าวแม่ปล่อยแล้วนะอ้าวอย่าเพิ่งสิอ่ะกดว้าวไปแล้วถูกใจ แม่ปล่อยแล้วนะ แม่ปล่อยยัง วิ่งไปแล้ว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  ไม่ต้องกลัวลูก ต้องเอาเอามันกดไปใกล้ๆ เอารีโมทกดไปใกล้ๆ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ตามมันตามมันไป ตามมันไป กดรีโมทใกล้ๆมัน ไปแล้วลูก ไปตามทิศทางลมเหมือนกันนะเนี่ย ลองตกหลุม อ่าแม่ปล่อยแล้วนะ เย้ ว้าวแม่ปล่อยแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม อ่า เออ ปิดปิดปิดมันดิ ปิดมัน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 ใกล้ๆลูกปิดมันใกล้ๆ ปิดมันใกล้ๆ